ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักกับราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ราศีก็ราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ อิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทย สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นสอง part นะ part แรกจะเป็นในเรื่องของคนที่มีประเด็นความรักหรือว่าสถานะไม่ชัดเจน part ที่สองจะเป็นในเรื่องคนโสดนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ดูได้ทุกเพศ เพศหญิง เพศชาย เพศที่สาม กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ดูได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวสองของราศีพฤษภนะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของคุณเนาะนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีหกสี่จะเป็นเช่นไรนะคะ มันอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งหรือไม่ตรงเลยไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงโดยรวมเนาะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าไปยึดติดใดทั้งสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรานะคะ การดูไพ่ก็เป็นแค่แนวทางเนาะเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น เอาละค่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีหกสี่นะคะ เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะคะ หรือว่าคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เราค่อยดูในเรื่องของคนโสดเนาะ ตรงนี้เอาละมาดูกันเลยนะ ดูสิว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ ราศีพฤษภนะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเรื่องราวความรักคุณเป็นยังไง โดยการเปิดไพ่ทั้งหมดหกใบนะคะ ทุกท่านนะ อ่านไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะทุกท่านนะ ไพ่ออกมาแบบไหนแบบนั้นนะคะ พลังงานใบแรกของคุณนะคะ ไพ่ Magician นะคะ ใบที่สองนะคะ Hangman นะ ใบที่สามนะคะ เด็กถือไม้เท้า ใบที่สี่นะคะ ราชาถือเหรียญ ใบที่ห้านะคะ High Priestess ใบที่หกนะคะ ราชาถือดาบ เอาละค่ะทุกคนนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นการสลับกันได้นะทุกคนนะนะคะ เอาละสำหรับคนที่มีประเด็นหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนนะ จากพลังงานหลักหน้าไพ่นะ ผู้อ่านมองว่า คุณกับคนที่ดิวอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเป็นใครก็ได้เนาะนะคะ เป็นคนไกลคนใกล้ได้หมดเลยนะทุกท่านนะนะคะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลย ผู้อ่านมองว่าในความสัมพันธ์นะคะของคุณนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณกับคนที่ดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ น่าจะมีในเรื่องของการ เข้าใจผิดกัน หรือมีในเรื่องของการทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ ไพ่ Magician แล้วก็ หนึ่งดาบนะคะ ไพ่ราชาถือดาบ ผู้อ่านมองว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย เขาน่าจะ เป็นคนไกล <coughs> อย่างที่บอกนะใครก็ได้นะเป็นคนไกลต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดนะคะ คนคนนี้เป็นคนสองบุคลิกแล้วก็ จะอยู่ในกลุ่มของ ราศีมีนราศีกรกฎราศีสิงห์นะคะหรือเป็นได้ทุกราศีก็ได้นะทุกคนนะผู้อ่านจะดูในเรื่องของราศีที่แบบมันเด่นขึ้นมาเนาะตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นะน่าจะมีเรื่องราวที่ว่า อาจจะมีการทะเลาะหรือมีเรื่องราวที่พูดประชดประชันกันนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณกับเขานะคะอาจจะมีการห่างหายกันสักระยะหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์เนาะนะคะ คนคนนี้นะคะอย่างที่บอกนะเขาเป็นคนสองบุคลิกบางครั้งเราเดาใจเขาไม่ถูกเลยนะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่บางครั้งเรามองว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะนะคะ มันอาจจะเป็นในสิ่งที่เราคิดแต่ไม่ใช่ตรงกันข้ามนะคะ นะ โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะไม่ค่อยที่จะเปิดรับใครเข้ามาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตามนะคะเขาค่อนข้างรักสันโดษรักอิสระนะคะตรงนี้นะ บางครั้งนะคะมีความเป็นเด็กนะคะถึงแม้บางครั้งนะเรามองว่าการกระทำหรือคำพูดของเขาอะนะคะมันอาจจะไม่เหมาะสมหรือมันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ เหมือนมันแย้งกับสถานการณ์ที่เขาเป็นนะคะเลยทำให้เราแยกไม่ออกว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นยังไงนะคะนะ เขาน่าจะทำงานเกี่ยวกับอาชีพราชการหรือทำงานเกี่ยวกับพวก นักวิจัยนะคะหรือเกี่ยวกับเอกสารในเรื่องของราชการก็ได้นะทุกคนนะคะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจผู้อ่านมองว่าคนคนนี้น่าจะมีธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของ สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของพวก การตกแต่งการประดับนะคะหรือพวกที่แบบเป็นเสื้อผ้าก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเครื่องกลก็ได้นะคะอย่างเงี้ยนะได้หมดเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นะ คุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวที่ปิดบังกันไว้อยู่นะคะหรือ คนที่เราดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ เขามีเงาของใครบางคนที่อยู่ในใจหรือว่าในชีวิตจริงหรือเปล่านะ High Priestess ขึ้นนะคะเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าแต่เขาอาจจะบอกเราว่า เป็นช่วงระยะเวลาที่ห่างกันเป็นช่วงระยะเวลาที่ กำลังปรับตัวแล้วก็อาจจะมีการห่างหายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมาคุณที่ดิวกับคุณเนี่ยนะคะ เขาน่าจะอยู่ในช่วงที่สับสนหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นช่วงที่เขาห่างหายจากคนที่เขาดิวอยู่ด้วยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประกอบกับมีความสัมพันธ์ทางใจกับคุณนะคะอันนี้อาจจะไม่ตรงกับใครนะทุกคนเนาะนะคะมันก็เลยทำให้เขาแบบตัดสินใจลำบากถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเขาชอบเรานะตอนเนี้ยเหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันริเริ่มมาจากแบบการเห็นอกเห็นใจหรือการที่ว่ารับฟังปัญหาคุณกับเขาน่าจะเจอกันจากโซเชียลนะคะจาก เว็บต่างๆก็ได้หรือในเรื่องของการแบบหาเพื่อนคุยก็ได้หรือมีการทักทายกันในเรื่องของกลุ่มพวกกลุ่ม Instagram พวก Facebook อะไรก็ได้นะคะทุกคนนะคะเขาเป็นคนค่อนข้างที่พูดจาแบบโผงผางพูดจาแบบเขาเรียกว่าไงอะ เป็นคนพูดไม่หวานเป็นคนไม่โรแมนติกแต่เป็นคนมีความจริงใจนะคนคนนี้อย่างที่บอกโลกส่วนตัวสูงก็ตามแต่มีความจริงใจในขณะที่คุณกับเขาอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ผู้อ่านมองว่า แฮงแมนห้อยหัวน่ะนะคะคิดถึงแทบขาดใจคุณก็คิดถึงเขาก็คิดถึงแต่ต่างคนต่างมีทิฐินะคะไม่เคลียร์แล้วก็ไม่สอบถามกันว่าที่เงียบไปอ่ะมันเป็นเพราะอะไรต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างแบบ คือรอให้แต่ละฝ่ายน่ะง้อก่อนนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันชะงักไปนะคะ เรามาดูซิว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะรู้สึกยังไงนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขาคิดยังไงกับคุณเขารู้สึกยังไงนะ ไม่ตรงกับใครนะทุกคนนะอย่าไปใส่ใจเนาะนะคะ ดูความรู้สึกเขาผู้อ่านจะเปิดสามใบนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Tower ใบที่สองนะคะ สี่ไม้เท้าใบที่สามนะคะ ราชาถือดาบอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครเลยนะคะนะ ความรู้สึกของเขาผู้อ่านมองว่าเขาเสียใจมากเลยตอนนี้นะคะ กับความรู้สึกตอนนี้นะเสียใจมากเลยมันเหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบ เหมือนว่าเขาโดดเดี่ยวนะคะเขาคิดมากอยู่แล้วกลับมาเจอสถานการณ์แบบนี้เขามองว่า แม้แต่คุณน่ะยังไม่แยแสแม้แต่คุณยังไม่ใส่ใจเขาเลยนะคะเขาเสียใจแล้วเหมือนกับกำลังคิดมากนะในความสัมพันธ์นี้นะคะเขามองว่าเราน่าจะมีคนที่อยู่ในชีวิตแล้วสี่ไม้เท้านะคะคือการแต่งงานการมีครอบครัวการมีกรอบเขามองว่าเรามีอะไรที่ปิดบังเขาแล้วเขามองว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาถูกหลอกหรือเปล่าถูกหลอกให้รักหรือเปล่านะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาแบบรู้สึกกับเรานะคะนะคะไพ่ใบต่อมานะคะราชาถือดาบนะ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้เขาพยายามจะตัดใจจากคุณตัดใจจากในความสัมพันธ์เพื่อไม่ให้เจ็บมากกว่านี้นะคะอย่างที่บอกนะเขาไม่รู้ความจริงอะไรสักอย่างแต่เขาคิดไปเองทุกสิ่งทุกอย่าง จินตนาการทุกสิ่งทุกอย่างว่าคุณอาจจะมีใครสักคนหรือคุณอาจจะแต่งงานแล้วหรือคุณอาจจะไม่เคยแยแสไม่เคยแบบมีความรู้สึกดีๆต่อเขาเลยนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะนะคือคิดเองเออเองไปหมดเป็นคนจินตนาการสูงมากนะคะ ไม่ถามไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะคือเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วคุณล่ะคิดยังไงในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูกันนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ Lover นะใบที่สองนะคะ หกเหรียญใบที่สามนะคะ หกไม้เท้าอ่ะตามไพ่เลยนะคะผู้อ่านมองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ บอกได้เลย Lover เนี่ยนะคะถ้าไม่คุณก็เขานะอยู่ในกลุ่มธาตุลมเนาะตรงนี้นะมิถุนตุลกุม เหมือนกับว่า คุณกำลังหลงรักเขาคุณชอบเขาแต่คุณเป็นผู้ร้ายปากแข็งเหมือนกับว่า คือ พยายามที่แบบ อ่าอยู่ในฟอร์มให้มากที่สุดพยายามเก๊กให้มากที่สุดนะคะแต่เขามองออกนะว่าคุณชอบเขานะนะคะนี่คือความรู้สึกของคุณพยายามที่ว่าไม่ให้ใครรู้อะนะคะแต่จริงๆแล้วคุณรักเขาคุณชอบเขาอาจจะไม่ตรงก็ได้ทุกคนนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะทีนี้นะคะหกเหรียญนะคะมันเหมือนเป็นอะไรแบบสมบูรณ์แบบแล้วในใจคุณอะ success แล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณอยากดูแลเขาคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์กับเขาแต่ คุณไม่มั่นใจเพราะว่าเขาไม่ให้สถานะกับเราเลยนะคะคุณก็ยังระแวงอยู่นะว่าเขาจะชอบคุณไหมนะคะกับการกระทำของเขาเนี่ยมัน แบบเหมือนกันยังไงตรงกันข้ามน่ะมันก็เลยเดาใจยาก อย่างที่บอกเขาเหมือนคนสองบุคลิกแต่จริงๆเขาเป็นคนอ่อนไหวเขาเป็นคนที่แบบคิดมากจินตนาการสูงนะคะ อ่า คุณรู้สึกยังไงอีกนะคะหกไม้เท้านะคะ คุณอยากเดินไปข้างหน้ากับเขาอะนะคะคุณอยากสานสัมพันธ์ต่อคุณไม่อยากจะยุติในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคุณอยากได้รับคำอธิบายคุณอยากฟังจากปากจากเขาคุณอยากก้าวไปด้วยกันกับเขาคุณไม่อยากจะปล่อยมือเขานะคะ นี่คือความรู้สึกของคุณเลยนะคะมาดูว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะคุณกับเขานะคะ จะเป็นไปยังไงนะแนวโน้มความสัมพันธ์นะคุณกับเขาจะเป็นยังไงเอ่ย คนที่มีประเด็นนะตรงเนี้ยนะคะถึงแม้ไม่มีสถานะเนาะแนวโน้มเราเป็นอย่างอู้ไพ่สวยมากเลยไพ่ใบแรกของคุณนะคะสองถ้วยใบที่สองนะคะสี่เหรียญใบที่สามไพ่วงล้อโชคชะตาเอาละค่ะทุกคนเนี่ย มันชัดเจนมากเลยอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครสองถ้วยคุณกับเขาเป็นโซเมทกันค่ะอาจจะมีวิบากกรรมร่วมกันก็ได้ เนี่ยอย่างที่บอกนะต่างคนต่างมีทิฐิต่างคนต่างเป็นผู้ร้ายปากแข็งเพราะฉะนั้นคุณสองคนอะยังไงซะมันหนีกันไม่พ้นเห็นไหมสองถ้วยอะโซเมท เป็นไพ่ที่แบบว่าบ่งบอกได้เลยว่า เกลียดกันแค่ไหนห่างกันแค่ไหนสุดท้ายคุณกับเขาก็ต้องได้กลับมารักกันนะคะมันเหมือนเป็นโชคชะตาที่คุณทั้งสองถึงเวลาแล้วอะนะคะที่การเวลาที่ที่ช่วงระยะเวลาหรืออ่า เขาเรียกว่าไงอะพรหมลิขิตนะคะ ได้ทำให้คุณทั้งสองคนอะนะคะได้มาเจอกันในช่วงเวลานี้แล้วนะคะมันหลีกหนีกันไม่ได้นะคะ สี่เหรียญ ความหึงหวงความแสดงความเป็นเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะนะความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะยิ่งมีสถานะมากขึ้นนะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ะก็ยังมีมากขึ้นคุณก็เป็นคนขี้หึงเขาก็เป็นคนขี้หึงนะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ทั้งคุณและเขานะคะ ต้องมีความไว้วางใจกันคุณถึงจะรอดมัวระแวงกันแบบนี้ไม่รอดนะคะนะคะไพ่วงล้อโชคชะตานะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะแนวโน้มนะคะ ยังไงซะ ไปไกลแค่ไหนลมก็พัดหวนคุณให้กลับมาหาเขานะคะหรือเขาไปไกลแค่ไหนลมก็พัดหวนเขากลับมาหาคุณนะคะเพราะคุณทั้งสองคนอะ คล้ายๆว่าเป็นคู่แท้กันเลยนะคะ ไม่ใช่คล้ายแหละบอกได้เลยว่า อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือวิบากกรรมที่ทำร่วมกันมานะคะเพราะฉะนั้นหนีกันไม่พ้นนะนะคะ หนีกันไม่พ้นสถานะก็จะมีในเรื่องของความชัดเจนหลังจากที่มีการปรับความเข้าใจกันคุณทั้งสองคนนะบางคนอาจจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นคู่แท้ในอดีตชาติของคุณก็ได้นะมาทวงความรักจากคุณ ความสัมพันธ์ มันต้องไปต่อนะคะนี่คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีประเด็นนะนะคะอาจจะไม่ตรงกับใครนะทุกคนนะ อ่ะมาดูให้กับคนโสดหน่อยเป็นยังไงคนโสดนะ คนโสดราศีพฤษภเป็นยังไงเอ่ย คนโสดโสดแบบสนิทเลยนะ ราศีพฤษภคนโสดแบบสนิทที่ผ่านมาเนาะคุณเจออะไรนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ สองเหรียญนะคะใบที่สองนะคะราชาถือดาบใบที่สามนะคะ สามเหรียญใบที่สี่นะคะเจ็ดเหรียญใบที่ห้าสองดาบ ใบที่หกนะคะเก้าเหรียญเอาละค่ะชัดเจนมากเลยคนโสดนะราศีพฤษภนะคะเรื่องราวความรักของคนโสดราศีพฤษภที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอความรักแบบสองทางเลือกนะถ้าไม่คุณก็เขานะเป็นการสลับกันได้นะทุกคนนะที่ผ่านมาเนาะ เจอรักสองทางเลือกค่ะคนสองคนงานสองงานของสองสิ่ง ไม่ของคุณก็ของเขาแหละนะคะที่มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นเงาอยู่ในใจอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆนะคะระหว่างคนรักเก่าของเขาหรือว่าระหว่างคนรักเก่าของคุณยังตัดกันไม่ขาดนะคะแล้วก็มีการวนเวียนกลับมาหากันนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนะคุณอาจจะไปรับรู้หรือเขาอาจจะรับรู้ก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งซ่อนใครคนใดคนหนึ่งไว้อยู่ก็เลยมีการแบบตัดความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะเหมือนกับว่าตัดขาดความสัมพันธ์แต่ในใจลึกๆยังรักกันอยู่นะคะพยายามที่แบบว่าไม่สื่อสารไม่ติดต่อนะคะคุณใจแข็งมากเลยนะคะหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะที่แบบตัดความสัมพันธ์ตรงนี้เรานะคะสามเหรียญแน่นอนนะคะคนโสดราศีพฤษภ คุณเจอรักซ้อนรักสามเศร้านะคะรักที่แบบว่าเราอาจจะไปแทรกเขาหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกเราก็ได้นะตรงนี้นะคะ อืมนะคุณน่าจะได้ดีลกับคนที่กลุ่มราศีเมษราศีธนูนะคะแล้วก็ ราศีมีนนะคะนะในความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นแบบการขายฝันที่ผ่านมานะ มีแต่เรื่องราวของคำพูดไม่มีการกระทำนะ มีแต่คำพูดที่แบบว่าเหมือนสวยหรูเหมือนอยู่ในฝันเลยแต่ในความเป็นจริงนะมันเจ็บปวดมันเป็นการขายฝันให้กันนะคะนะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวดนะคะสองดาบเลือกไม่ถูก นะคะรักพี่เสร็จไอ้น้องนะคะถ้าเป็นฝั่งคุณถ้าคุณมีใครสักคนที่อยู่ในใจอ่ะคุณก็ไม่อยากจะทิ้งคนของคุณแล้วก็ไม่อยากจะทิ้งเขาด้วยเหมือนกันเขาก็เหมือนกันนะคะถ้าเป็นฝั่งเขาตรงนี้ถ้ามีคนสองคนเนี่ยผู้อ่านมองว่า เขาก็ไม่อยากจะทิ้งคนของเขาแล้วก็ไม่อยากจะปล่อยคนไปด้วยนะคะเกิดสถานการณ์ที่แบบอึดอัดใจที่ผ่านมาเนาะคนโสดแต่ก็ต้องจำใจที่ตัดความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้เก้าเหรียญนะคะคุณคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากนะคะเหมือนกับว่าเขาหรือเธอคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณมาตลอดนะคะเก้าเหรียญรอการเติมเต็มรออีกหนึ่งเหรียญเท่านั้นถึงจะครบสิบเพราะฉะนั้นมันเป็นความหวังเป็นความรักที่คุณแบบวาดฝันเอาไว้แต่สุดท้ายต้องจบลงเพราะความสัมพันธ์มันมีรักซ้อน เรามาดูว่าคนโสดนะคะราศีพฤษภเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมหรือยังไงเอ่ยนะ มีคนเข้ามาไหม ไพ่ใบแรกนะคะ เก้าดาบใบที่สองนะคะสิบดาบโอ้โห ใบที่สามนะคะสามถ้วยโอ้บอกได้เลยคนโสดนะคะคุณปิดประตูค่ะเนี่ยเห็นไหม ทั้งสิบดาบทั้งเก้าดาบมาพร้อมกันเลยไม่เอาแล้วค่ะคนโสดบอกแผลฉันยังไม่หายเลยฉันขอเยียวยาตัวเองก่อนตอนนี้นะคะถ้ามีคนเข้ามาแน่นอน เนี่ยสามถ้วยนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนอีกแน่นอนหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไปแต่เขาก็ยังมีคนของเขาอยู่มาขอคืนดีกับคุณแต่มองแล้วคนโสดนะคะราศีพฤษภน่าจะปฏิเสธเพราะว่าคุณยังมีแผลเดิมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะเดือนกรกฎาคมนี้นะคะราศีพฤษภคนโสดคุณน่าจะ ไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามาเพราะว่าบาดแผลคุณยังสดอยู่นะแล้วก็ คุณอาจจะมองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเข้ามาง่ายๆนะคะไม่ได้เข็ดรักแต่ว่าขอรักษาตัวก่อนนะคะตรงนี้เนาะนะเอาละนะคะนี่ก็คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมปีหกสี่นะคะอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งยังไงต้องขออภัยนะคะทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีประเด็นความรักเนาะนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะอย่าไปยึดติดนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามกันเนาะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปนะคะสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ